เดี๋ยวจะชี้ให้ดูตรง spell สุดท้ายเนี่ย คือถ้าโยชิกะ ตาย เซกาจะโหดขึ้นเป็นเท่าตัว จากที่สังเกตนะรู้สึกจะโหดขึ้นจริงไม่รู้นะอันนี้อันนี้คิดเอาเองนะ ไม่รู้โหดจริงหรือเปล่าแต่ความรู้สึกผมมันใช่ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ โอเค โอ้ผมเกลียดกระสุนโค้งที่สุดในโลกเลย มันอ่านทางมันยากอะ เอ็กเทนค่าชีวิตเราเฮ้ยเอ้าโดนอะไรวะเนี่ย เออ มัวแต่ดีใจกับเอ็กเทน โทษทีฮะ <laughs> ตายเลย เออขอโทษนะโยเมียงเดี๋ยวจะ no con ให้ละกัน เฮ้ยแหลกอ่ะไอ้กระตุกอ่ะ กระสุนเยอะจัดไม่แหลกแหลกกระตุก เออช่วงนี้ frame rate มันจะต่ำๆเลย เนื่องจากกระสุนเยอะจัด เกี่ยวไหมวะเนี่ยคือใครทักสกาย โอ้ใคร โอเคขึ้น stage ห้า อืม โอเค ผมก็ไม่รู้นะครับว่าฟุตโตะมันยากตรงไหนแต่ ตายทุกรอบเลย เดี๋ยวนะค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเออนี่แหละ โอเค อืมอืมอ่าอ่าอ่า อ่าเอ้ย โอเค youmu ก็ดีตรงนี้แหละนะตีกว้างดี แต่ตอนเล่นกับบอลนี่จะเสียสมาธิเล็กน้อยน่าจะเป็นเฉพาะผมเลยนะ คนอื่นเขาเป็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ภาคนี้เอ่อแจกพวกชีวิตโหดดีฮะ แจกเยอะมากแต่กว่าจะขึ้นอันหนึ่งมันก็มันก็เยอะมากเหมือนกัน เพราะงั้นบวกลบคูณหารกันแล้วเออมันก็พอๆกับภาคอื่นละ แต่ภาคที่ชีชีวิตเยอะจริงๆเนี่ยคือภาคแปด แจกเยอะนั่นแหละแจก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  อ่าใช่ภาคแปดเป็นภาคแรกนะฮะที่ผม เล่นโหมด hard และ no con ได้ อืม เฮ้ย อ๋อ แม็กซ์แล้วนี่เนี่ย เล่น youmu มันก็สบายแหละ อย่าแล้วโอเค นะฮะเฮ้ยเกือบโดน อ่า อ๋อ โอเค พยายามอ่าพยายามเก็บชินเลไว้เยอะๆนะครับเพื่อทำ high score ชินเลป่าวะรู้สึกจะเป็นชินเลใช่ไหม ถามใคร เฮ้ยระวังซ้าย กดเลยโอเค แล้วก็จะเก็บอ่าตอนที่เราเข้าโลกผีเนี่ยเราจะเก็บไอเทมได้ประสิทธิภาพมากไม่ รีบออกทำไม เออโมโนโนเบะโนฟุโตะ เออผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมฟุโตะถึงดังเรื่องขา อืม อันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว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  เฮ้ยโดนอ่ะตายตายตายสองรอบแล้วนะ ทำไมชีวิตน้อยจังวะรอบนี้ อ้าว เจอมาแล้ว เข้าแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยผมบอกแล้วฟุโตมันไม่ได้ฟุโตเธอไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ทำไมผมตายก็ไม่รู้ พอเล่น youmu มั้งฮะ เนอะ มัวแต่ กะเวลาว่าชาเราจะปล่อยตอนไหนดีอะไรเงี้ย อะไรไม่มีสมาธิหลบเท่าไหร่ ขอบอมหน่อย จะบอมดีไหม ถ้าคิดว่าไม่ตายก็ไม่ต้องแล้วกันนะ ขอหน่อย เพราะเดี๋ยวบอมมันจะเหลือ <laughs> ชีวิตมันจะหมด อี สักที อ้าวเฮ้ย งานเข้าแล้วครับ โอ้โหพลังเหลือแค่นี้ โอ้ยตรงกลางโล่งมาก ไม่น่าพูดเลย บอมเล่นดีไหมเกตเข้าไปอ่าสังเกตนะครับตอนผมเกตเนี่ยอ่า คุณค่าไอเทมแต้มก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันนะ แต่เก็บชิเลจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า หรือเปล่าวะ คิดว่าใช่แหละใช่ใช่เก็บชิเลได้ประสิทธิภาพเพิ่มมากกว่า ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตายสิเธอ ตายสิเธอ อู้เย่หนึ่งชีวิตกับมิมิโกะ ให้ตายเหอะ จะรอดไหมเนี่ย เออด่านนี้แจกพลังเยอะดีชอบ เงียบ Last stage โอเคปุ๊บ รู้สึกรอบนี้จะเล่นแบบรีบร้อนไปหน่อยฮะ ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับ high score แล้วกันนะ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน เลย high score ไม่สน high score ไม่สน high score ไม่สนครับ เอาชีวิตก่อน อ่าคุณเห็นอะไรอยู่ข้างหลังไหมครับ นี่ เอ็กเทน สองชีวิตให้ตายเถอะจะรอดไหมเนี่ย เออ ไอเม็ดฝอยๆเนี่ยนะ มันดูไม่มีอะไรแต่ ผมควรจะเอาชีวิตรอดเลยยังไงดี อีไม่ได้แล้ว โอเคนะฮะวิธีใช้ spell card ให้คุ้มค่าที่สุดคือพอกดใช้ spell card แล้วให้รีบวิ่งเข้าไปตีใกล้ๆบอสเพื่อเก็บชินเลที่กระเด็นออกมานะฮะ อะไรอย่างเงี้ย ตีเข้าไปเก็บชินเลเข้าไปปั๊มคะแนน โอ้แม่เจ้า เออ ผมเลยยอมแพ้เธอเลยจริงๆ Parallel ช่างมัน <laughs> หรือยังไง โอ้ไม่ไหวอ่ะมันต้องเดี๋ยว กด shift เดี๋ยวปล่อย shift มันไม่มีสมาธิ เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไร อ๋อฮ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 อไม่ควรอยู่ใกล้ เพราะเดี๋ยวเธอจะเดินเล่น กินเลยควรมีให้พร้อม สำหรับ spell นี้ อ่าโอเคผมไม่สู้ แหมสังสังเกตคะแนนนะครับมันจะพุ่งมากเลย ไอไอเลขที่ลูกศรผมชี้อยู่นั่นคือคือเราเก็บ item แต้มหนึ่งอันเนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มมาเท่านี้โอ้ย ก็คิดดูแล้วกันนะเก็บเม็ดหนึ่งได้มาเป็นแสนเนี่ยก็ high score ก็เห็นเห็นกันอยู่นะ เฮ้ยนี่ลงมา โอ้มุโซฟูอิน ตอนแรกที่ผมเล่นก็เออมุโซฟูอินแล้ววะ <laughs> โอเคโอ้ตรงนี้ไม่ต้องชาร์จนะถ้าชาร์จนี่ผมได้ตายแน่ ค่อยๆยิงไป สมาธิสมาธิ เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังจะตาย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยลงมา อันนี้จะคล้ายๆ spell แรกนะฮะแต่ว่ากระสุนจะยังคงอยู่จนกว่าจะวิ่งออกไปนอกจอ ให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะ เออผมไม่เก็บ parallel แล้วกันนะ ให้หรือเก็บได้วะ อ่าบอมสามพอดีโอ้โห เป๊ะมากครับ ควรจะไว้กดตอนท้ายหรือยังไง ไปลากลากลากกระสุนมาทิ้ง step นี้เรียกว่า step ลากกระสุนมาทิ้ง ไอ้พวกกระสุนที่ติดตาม ลากมันมาทิ้งฮะ แล้วเราจะพบกับทางสว่าง เออหือสว่าง เฮ้ยเกือบ โอเค ผมจะเอา parallel ให้ได้ โอเค เออพออยู่ไปนานๆกระสุนมันจะเยอะขึ้นนะฮะก็ระวังด้วยแล้วกันเอ้ยเอาแล้วไง ทัดเธอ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  อ้าวเวนกดบอมไปแล้ว no Parallel หมดแล้ว Parallel Parallel จ้า ช่างเถอะเนาะ Parallel ไม่เป็นไรโอเค high score ก็พอแล้ว สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะฮะโอเค กลับมานะที่เมไคตรึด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  กีตาร์ไม่ใช่ อืม พวกเธอก็พูดอะไรกันนะ ชิไคเซ ยูยูโกะก็นอนเอิดนะฮะ อ๋อ ให้ โฮลา ยาปาลีอาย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 า ถ้าเกิดเป็น Parallel จะ spoil ดีไหมวะถ้าเกิดเออรู้กันหมดแล้วนะ <laughs> ถ้าเกิดเป็น Parallel youmu จะแบบเออไปเอาหนวดที่ไหนมันไม่รู้นะมาติดที่หน้าแล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่บนโขดหิน Thank you for playing. Okay, thank you for watching. โอเคนะ R E G จะสังเกตว่า replay ทำไมมันไม่มีเลย คือ นะ คอมผม hang แล้วก็รีเครื่องไปเพราะงั้น replay มันหายหมดบึ้ม จะ save replay ดีไหมอ่ะไม่ดีเนาะไม่ต้อง save แล้วกันโอเคนะขอบคุณอ่ะโอเคฮะวันนี้ก็ เรียบร้อยเอ็กเอ๊ะเล่นเอ็กตาได้แล้ว ไม่เล่นครั้งเดียวไม่ใช่ โอเคเอาเป็นว่าจบ ไปกับ Touhou 13นะฮะกับตัวละครที่ชื่อว่าคอนปากุ youmu นะฮะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย